สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับผม เพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่าน ลูกค้าจากทางบ้านใดเมืองใดน้อครับ
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนี่บ่ โอ้ขอนแก่นบายพาสบ่ มารับรถฟูโซ่ครับวันนี้
คือขั้นวัน
เสร็จเรียบร้อย
ขั้นเร่งไฟฟ้ากันนี่เนี่ย
โอ้หกเอ็ม
เห็นคลิปไปเมื่อวานขั้นเขา
หกหนึ่งคือกันบ่
เครื่องตัวนี้แหละ
แต่ว่ากะกะย่าเลียนแบบเพิ่นมาซุแนวเลยเด้อเดี๋ยวต้นรถนะ
หกเอ็ม เห็นรถ เห็นรถมันแรงคือหยังนี่ แสดงได้บ่บ่มีปัญหาครับรุ่นนี้ ฮะ อันนี้ครับ ลูกค้าจากทางขอนแก่นครับ จะมาถอย หก เอ็ม หกหนึ่ง ครับ สองสองห้า สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ วนทอเรียบร้อยป่ะเนี่ย ฮะ ขึ้นเร็ววะคันเร่งขึ้นเร็ววะ
เครื่องนิ่งเนี้ย
คันเร่งขึ้นเร็วปะ
เร็วเข้าไป
เร็ว
คันนี้คันเร่งสายหรือไฟฟ้า สายสายสายคันเร่งสายเสียเงา
โอ้คันเร่งซ้ายโอ้มันก็สมพ่อแมนหรอแม่
คันนี้คันเร่งสายเออคันเร่งสาย คันเร่งสายคันนี้
อ๋อ
ไปลองแล้วอู้ยิ้ม แหม มาซี่แท้
เจ็ดสิบแปด
ราคาราคาเท่าไหร่ก่อน
ไปอยู่อำเภออย่างก่อนฮะ
จบ
เจ็ดสิบสี่ครับ
เจ็ดสิบสี่
เมืองเมืองเลยครับ
อำเภอเมืองขอนแก่นเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ติดจับทางนั้นหรอ
ครับ ผู้เจ้ารถยังมา
สบายครับ
โอ้
หนองบัวลำพูเราอยู่ไกลหนองบัวลำพูจากบ่ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว
เดี๋ยว
ติดตามเราอยู่ครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ ฮะ นี่ยัง
ติดตามแล้วอยู่ครับขอบคุณครับสุดท้าย
<laughs> ขอบคุณครับตอนนั้นติดตามเนาะ
อันนี้ครบไปอุปกรณ์แต่งเรียบร้อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวเสียแต่ภายในครับ
เหลืออย่างอีก
พวกขอบพวงมาลัยอย่าง
เพิ่นเอาให้ไป
บัวครับ
เดี๋ยวตกลงกันบ่ล่ะว่าเอา
คนมายังไม่เรียกเอา
จังมาเลือกเอาไปจังหวัดจังมาตอนไหนอีก
อะไร
ขอตกลงขอตกลงกันก่อนเอาที่แรกได้เว้ากันอยู่บ่
ได้อยู่ครับ
เว้ากันอยู่นั่นเด้
เพิ่นว่าตอนมารับรถยังมาเรียกเอา
อ๋อ เจ็ดสิบสี่ครับได้รถสวยครับเจ็ดสิบสี่ แต่ละอู่ราคาโปรโมชั่นในการแต่งในการนั่นก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผม บางอู่ก็จะให้หมวก หมวกที่ยืดออกมานะครับยาว นะครับชุดแต่งก็จะแตกต่างกันออกไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ราคาก็จะ แตกต่างกันนิดๆครับ ในแต่ละอู่ครับ แล้วแต่เราจะเลือกอู่ไหนนะครับ นี่อู่ปัญญาครับ ยกดำมึงด้วยเสียท็อป ท็อปยกดำดูท็อป ท็อปยกดำมึงด้วย
ตามมันวิดีโอ
อ๋อ แมันเสียท็อป เอายกดำมึงด้วย อ๋อหาหมองยกดำ <laughs> เออ
เรียนอะไรครับพี่ยกไปไปแถวด้านหลังเลย
จีโอ
นั่นก็เห็นเลยนะ อย่างนี้ว่า พอถึงโรงเรียน
บอกดำเป็น สี่ตันวะ
เอฟ ซี ปั๊มสายนะครับวันนี้ ลูกค้า มารอรับนะครับกำลัง เคลียร์เรื่องเอกสารกันอยู่
อืม มีทางเลือกหลายครับพี่น้องซุมื้อนี้ ที่จะเลือกซื้อรถจักคันหนึ่ง จะมักฮีโน่หรือจะมักมิตซู หรือจะมักอิซูซุ อันนี้ล็อกกี้ครับ ล็อกกี้ยังขายได้นะครับยังขายได้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาถามล็อกกี้คันนี้ครับว่าราคาเท่าไหร่ ราคา ตกลง กว่าเพื่อนเท่าไหร่ครับ สไตล์รถเก่า
มาขั้นรุ่นนี้นี่เห็นไหม
เสียท็อป อันล็อกล็อกกี้นี่เท่าใดน่ะนี่
เจ็ดสิบห้า
ล็อกกี้นี่ เจ็ดสิบห้าบ่ ป๊าด
ราคามันข้างฟ้าเด้
ฮะ
ราคาข้างฟ้าเมื่อกี้
ล็อกกี้เนี่ย ในตำนานเล่นปะ ป๊าด เจ็ดสิบห้า เครื่องตัวเดียวกันกับสายหลอนเมื่อวานเลยครับเนี่ย
คุ้มพลัง คุ้มพลังสองร้อย สองร้อยสิบ เอ้ยสองร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้าตัวตัวนี้
อืม เพิ่นเปลี่ยนตูดปั๊มให้ไหมแล้ว สุดยอดบ่เสียยัง มันสิมีสองรุ่นเครื่องตัวนี้
สุดจัด
มันสิมีตอนเดียวคันหัวตอนเดียวนี่กองไอดีสิออกนี่เลย เพราะว่ากองมันอยู่ฝั่งนี้
อืม
คันคันสมมุติว่าหัวแคปมันสิไปข้ามไปพุ่น
นะ
นี่สองรุ่นเครื่องมันนี่
เออ
คันตอนเดียวไอ้นี่มันสิอยู่นี่แหมกองไหมที่นี่ไหม
อืม อ๋อ กองสีทางนี่
เออ
อันนี้กองสีทางพุ่น
นี่หุ่นมันสลับกัน นี่ละข่อยก็เลยไปทวงมาเอ้า มันเครื่องตัวหนึ่งคือบ่มีอันนี้ข้ามไป
คันคันกองมันอยู่ทางนี้มันจะเป็นสองสิบบ่ เห็นบ่หกเอ็มหกหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
มันจะเออมันจะเป็นสองแม่น ตัวไอ้สติกเกอร์สีส้ม
เออ
คันสีม่วงยังเป็นสองร้อยยี่สิบห้า พวกหัวหัวตอนเดียว หมู่นั้นหมอน้ำต่ำ เตี้ย ใส่ลงไป เปียวนี่
ลงลงไปนี่หมายถึง
ใส่
ลงลุยเลยเห็นบ่
ลุยเลย
ลุยเลย
ลงไป
ใส่ลงไป
ว่าแต่จะเห็ดคือยังขั้นหมู่บ้าน คือใจให้ถอยตามรถห่างลงมึงกันน่าเดี๋ยวออกคลิปมาดิ มันมีแต่รถห่างดิ เจ้าไปรีวิวไปยังทีมงานเพิ่นอยู่ในเมืองแรงของในเมืองนี่เนาะ
เอ้ย
แม่นครับแล่นแต่ในเมือง
เสียเหย้านี่ก็สิได้เฮ็ดงานนำข่อยอยู่
ทีมงานแลนในเมือง
ประปาประปาจังหวัด
อยู่ไสอยู่หนองบัวติ
ถ้าน้ำบ่ไหลก็ทางผมก็ได้
เอากับ ประปาจังหวัดมันก็มาสารคามแล้วสิไปหนองบัวสิไปอุดรเส้นอุดรมาหา
เออ
มาหาขอนแก่นไหมเขาสิวางท่อยาวมาจากอุดรเลยเขาจะเอาน้ำโขงมาใส่ขอนแก่นมั้งเหรอ
อาจจะแม่นมั้ง
อืม
เพราะน้ำอยู่ทางเขื่อนยังกับ
เขาไป
เออ
เขาไปเปิดเขื่อน จากแม่น้ำโขงเขามาเด้เขาไปถ่ายอยู่นี่
เออนั่นละนั่นละเขาสิส่งเขามาในขอนแก่นเพีย
ส่งเขามา
สามร้อยสองร้อยโลพุ่นน่ะ ได้เรียนกันฉี่แตกวะ
เออ
เรียนดิน แต่ว่าเสียหาบ่อใส่
ขี้แตกเลย
หญ้าหญ้าเดียวกับบ่ได้ มีหญ้าติดนะหญ้านะหญ้าหญ้านะโอ้ยผู้ใดสิไปขัดฮอนครับพุ่นน่ะ
เอาทรายเอาทรายไปห้อยมันวะ
แม่นห้วยลงก่อนบ้านเขา มือละร้อยห้าสิบรถ
เขาไปเรียนกันเรียนในหนองบัวเขาเรียน กันออกมาทางบ้านผมเพราะว่ารถห้างรถ
เนี่ย ลงลงถอดแก๊สด้วยถอย
ท่อน้ำนี่นะครับ
ท่อน้ำออกจากกัน
แสดงว่าเขาไปลงหรือตั้งแต่น้องบัว
โอ้ยเขาลงแต่โดนแล้วท่อพีอีเขาลงไอ้
เขาดำๆไม่ใช่ไหม
จากน้ำ อุบลรัตน์เด้เขื่อนเด้
บอกอันนี้อันนี้มาจากผม
เอาลงเขื่อนไปหนองบัวเด้เดี๋ยวนี้
เดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วอันปอกหุ่มพวงมาลัยมาจังไหนเจ๊ปอกหุ่มพวงมาลัยวางเด็ เพิ่นถามมาปอกปอกหุ่มพวงมาลัย
ปอกหุ้มพวงมาลัย
ปอกปอกปอกหุ่มพวงมาลัยเนี่ย
ที่บ้านนะนะ
เออ
โอ้ไปเลือกเอาแล้วจูเนียร์เลย
เออเนี่ยไปเลือกเอา ไปไปเอาไปเลือกเอา
อยากได้อะไรก็ไปเลือกเอา
เอาสติกเกอร์นะไปพาไปเอา
เออ
เออเอาสีเลย
สีนี่จะสีแบบแปลกๆเลยเด็ก
ไปยางไปเลือกเอามันเลือกทีเดียว
อ๋อล็อกกี้นี่ราคาค้างฟ้าเลยวะเนาะบ่ลงเลยพี่น้อง เดก้านี่แหละครับเฮีย เดก้าราคาเท่าไหร่ครับ เฮียครับ เดก้าเท่าไหร่ครับเดก้าเนี่ย
เอาไปเบิ่งเอากองตัวนั้นมานั่ง
เดก้าราคาเท่าไหร่
กองตัวน้อย
เดก้าราคาเท่าไหร่ครับ แปดสิบห้า อืม เดก้าแปดสิบห้า แปดสิบห้าเจ็ดสิบห้า ฟูโซ่คันที่ออกไปเจ็ดสิบสี่ เอา ถ้าเป็นเราเราจะเลือกอะไร สมมติว่าเดาใจคุณดูครับ สมมติว่าเดาใจคุณดู เดาใจคุณดูครับ ล็อกกี้กับเดก้าคันนี้แปดห้า นี้เจ็ดสิบห้า นี้เจ็ดสิบสี่ครับ อันนี้ได้รุ่นใหม่ รุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ รุ่นที่ใหม่กว่า ปีที่ใหม่กว่าครับ เอาโอเคครับ นี่ก็พามาชมรถสวยๆกันแล้วกันครับ ไม่ได้เปิดชมรายละเอียดเยอะนะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ